เซอร์ไพรส์ค่ะมีเซอร์ไพรส์ยินดีต้อนรับน้องเจนนี่มิสแกรนด์นครราชสีมา ว้าวว้าว ว้าว เออ เจ้า โอ้ยโอ้ยพี่ยา พี่ยา
นะครับก็เป็นมิสแกรนด์นะครับมาจาก
นครราชสีมาหรือโคราชค่ะ
มาจากนครราชสีมาหรือโคราชนะครับพูดภาษาโคราชได้ไหมครับคนสวย
เออ เออ ได้ไหมคะ บ้านบ้านเด็กโคราช
นะครับขอเสียงพี่น้องจากโคราชหน่อยครับผม ต้อนรับนะครับมิสเตอร์แกรนด์และมิสแกรนด์ของจังหวัดนครราชมาจากนครราชนะครับอ่ะ พี่ อยากพูดอะไรสักหน่อยครับ
สาธุครับที่
พี่ยาก็ขอบคุณมาก
ขอให้คนเยอะมากรู้บ้างนะสะดวก
ดีใจมากที่ได้ต้อนรับมิสแกรนด์ปากช่องนะวันนั้น วันนั้นเราเจอกันที่
เทศ เทศไม่เป็นไรหรอก
ค่ะ หนูเองก็พร้อมที่จะมาช่วยพี่ยาค่ะ
นะนะตบมือให้เขาหน่อย นี่หนูพร้อมที่จะนับเงินซองนี้
พร้อมค่ะ
อ่ะ เราจะปิดกล่องแล้วนะไม่ควรอยากจะมด วันนี้เรามีคนมาช่วยนับตังค์
กับพี่น้องชาวไทยที่ประสบปัญหาอุทกภัยในโซนจังหวัดสุอ่าสุโขทัยใช่ไหมครับที่เรากำลังจะไปสร้างนะครับก็แล้วมีน้องเจนนี่ใช่ไหมน้องเจนนี่กับมิสแกรนด์นครราชสีมานะครับมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับวันนี้เราต้องช่วยคนไทยด้วยกัน
เออ ค่ะเราต้องช่วยกัน ได้ได้ได้ พวกเรามาเดินตลาดนะคะใครที่มี ได้ ได้ จัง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 อ่าขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะห้าบาทสิบบาทได้นะคะร่วมด้วยช่วยกันพี่ยาเป็นต้นบุญนะคะมอบน้ำพริกให้กับพี่น้องนะขอบคุณค่ะแม่ค้าสาลีแม่ค้าสาลีขอบคุณเฮ้ยแม่ค้าเฮ้ยแม่ค้าลูกชมขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะหนึ่งร้อยบาทขอบคุณค่ะ วันนี้นะน้องเจนนี่มิสแกรนด์มิสแกรนด์นครราชสีมานะมาร่วมมาร่วมรับบริจาคนะคะร่วมกับพี่ยาคนรุมนะคะ
อ่าแม่ค้าสวัสดีครับ
พยาไปมาสองร้อยค่ะ
โอ้
ให้อีกได้ค่ะอีกได้ค่ะให้อีกเอาไปเร็วค่ะเร็วเร็วเร็ว เออ น้อง
เดี๋ยวเข้าไปได้
ไปไปไป ไป ให้น้องกิน
สุดจริงยังใกล้เคียง
น้องน้ำ
นี่เป็น
น้องกินน้ำส้ม
นี่มิสแกรนด์
น้ำส้ม
เดี๋ยวนะมิสแกรนด์พี่
อ่ะทางนี้หมูสะเต๊ะร้อยหนึ่ง
เออ
ไม่ได้
หมูสะเต๊ะร้อยหนึ่ง
เออ
ให้น้องชิมให้น้องชิม
เออ
พี่หลอดไหม
ไม่มีไม่ลูกรอ
กระดง ให้ดูลงนี้กระดง
สนุกมากเลยครับผมตลาดที่มาเป็นคือตลาดนี้
น้องชิม
ว่า
นี้กระดง
อ่านนะครับ
เขาไม่ใช่มิสแกรนด์ช่วยกันนะเออ
นี่เป็นมิตรคนลุง
พี่ยาพี่มิส
ได้
พี่ ยาคนลุงสู้กันได้ไหมได้ไหมได้ไหม เออ
อ่ะรับบริจาคนะครับรับบริจาคนะ
ฮะ นี่ มิจฉาชีพ
ขอบคุณมากแล้วก็
ไม่ค่ะ
คือแบบขึ้นมากต้องอุ้ย
ไม่ค่ะ
ไม่ไม่มีเลย
มิสแกรนด์เราก็ ให้ที
เนี่ยมีกับปิ้งขายเลย
ไม่ไม่ ทำไมไป
สงสัยจะเสร็จโจร
อ่าอ่านี่นี่นี่ร้านหมูทอดร้านหมูอบร้านหมูอบหมูอบ
ร้านบัวทอง เออหมูอบ
อ่าชิมชิม อ่า
ทุเรียนเรายังอยู่ใช่ไหมอุ้ยพี่ยาจ๋าพี่ยาอุ้ยแม่เรียบร้อยมาจากไหนคะแม่มาจากไหนคะแม่มาจากไหน มาจากไหนคะ บางบัวทอง
ครับ
เราฝันนะ
ไม่
ใส่ครีมไหม
ถ่ายเลยถ่ายเลย
เอ อ
ถ่ายเลย ถ่ายเลยลูก
อยาก
ดีพี่นะ เลย
ข้าวหมูอบค่ะข้าวหมูอบ ถ้วยนี้ละค่ะ
เลยลูก
อร่อย
อร่อยอร่อย เนี่ย
ไปร้านต่อไป ไปร้านต่อไป
บริจาคได้นะครับ บริจาคได้นะ
ไปร้านวิ่งร้าน
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยวนวนเป็นล็อกไหมพี่ยา
เลี้ยวขวา
เป็นล็อก
เออวนเป็นล็อก
ก็ ก็ ลงแล้วเหรอ
โอ้คำใหญ่
เล็ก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  ทำนั่นน่ะ
ได้ของรับบริจาคเราอยู่ตรงไหนแล้วของเราอ่ะ
ไป
โน่น
อ่ะ
อ๋อโอเค
นี่นี่น้องต่อไป
ยินดีต้อนรับน้องเจ้าปลา
ไป
เย้
มิสแกรนด์นครราชสีมารองอันดับสอง
จับสอง
เออ
อ่าเย
ต่อไป้
น้องเจ้าปลาย
น้องเต้าปลาย
อ่าชื่อน่ารักมากเลยน้องเจ้าปลาย
เท่มากเลยลูก
ชื่อดีชื่อดี
แม่ให้ ได้แม่กินปลานะ เข้ากินปลา
อ่า
มันจะได้ไม่ลำเอียง
เออ
ได้เลย ปลา
ไป
ตลาด
โอ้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 
ใช่แถวนี้นะ น้ำ เจนี่มิสแกรนด์โคราชแล้วก็ ตาย ตอนนี้เราคือเครื่องตี อยากคือเรื่อง
พี่เมย์จะบอกนะ
ว่า ทั้งคู่ นะครับ
พี่มด พี่มดดูเป็นมดจิ๋วไปเลยค่ะมดจิ๋ว
นี่โมคือสวยมากนะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้เรามาที่เหนือ
พี่มดนี่คือมิสทุเรียนค่ะ
มิสทุเรียนนะครับ ถ้าคุณทุเรียนต้องยกให้พี่มดวิทยา
บ้านมดทุเรียนค่ะ
ปากพี่ยาร้อนตรงนี้ร้อนไปข้างบนนะพี่ยา
โอเคโอ้
จะรู้ว่าทำไมที่ภูออก
หนูขอมาอยู่นี่ทุกวันได้เลยไหมคะ
ได้
ขออนุญาตมาเอ่อเป็นลูกสาวพี่ยาอีกคนหนึ่งนะคะ
หนูจะขายทุเรียนไหม
ขายทุเรียนเหรอคะได้ค่ะชอบค่ะ
ทอดทุเรียนก็ได้ไง พี่มดอยู่ที่วัดสบาย
เอาไป พี่ยา มิสแกรนด์น้ำพริก พี่ญาคนรุมนี่มิสแกรนด์น้ำพริกพี่ญาคนรุม
มิสแกรนด์คลองสาม
เลยเอาเลยลูกเอาเลย
แบบที่จะหมดหรือเปล่าเนี่ย
เอ๊ะ เอ๊ะกล้องจะมาอ๋อยังอยู่เอ้ยโอ้ยทำหน้าที่ได้ดีมากเลย
จ่ายค่านวดให้ผม
เออแน่นอนเดี๋ยวมีคนดูเปล่า เหลือเท่าไหร่ เอาก็ยังดีไม่เป็นไรเดี๋ยวพอเราปิดแล้วมันเยอะมาเยอะเอง
ร้อนมากคุย
พี่นัทเท
โอ้โห
นุ่มมากนุ่มมาก
นะลูกเดี๋ยวนะลูกนะ
ร้าน
เอาพร้อม
ร้าน
เอาใหม่ลูกเอาใหม่เอาใหม่ สองสาม
เลย
บลุก
เต็มปากเต็มปาก
เป็นไงลูกเป็นไง
ค่ะละมุนมากละลายในปากค่ะ
อันนี้พี่ยาตั้งชื่อเลยว่าร้านอร่อยที่สุดในประเทศไทย
โอ้โห
เชื่อ
เชื่อไหมลูก
อร่อยจริงค่ะจากการที่เคยกินหลาย ๆ ที่มาที่นี่อร่อยที่สุดค่ะพี่ยาจริงค่ะ confirm เลย
น้องเจนนี่มิสแกรนด์
พูดเลยลูกว่าร้านขนมตาลอร่อยที่สุดในประเทศไทย
อร่อยไหมคะคุณเจ้าตาย
ร้านขนมตาลอร่อยที่สุดในประเทศไทยคือร้านนี้เลยนะคะ
ร้านพี่ญาคนรุมพูดเลยลูก
ร้านพี่ญาคนรุมค่ะ
ใครไม่ได้กินถือว่าพลาดมาก
ใครไม่ได้กินถือว่าพลาดมากเลยนะคะ ทุกคนค่ะต้องมากินที่นี่แล้วค่ะ
ไม่ควรเดี๋ยวของอร่อยมากแล้วก็ไปลดเอา
มันห้ามไม่ได้จริง
มันห้ามไม่ได้จริง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ย่อยหมดเดี๋ยวก็ย่อยหมดอ่ะไปร้อยบาทนะคะขอบคุณค่ะ
เอาหนูเอาน้ำลูกน้ำน้ำน้ำหนูมีน้ำ
เป็นยังไงตลาดพี่ยา
ร้านขนมถ้วยมาลูกมา
มาค่ะ
จะถึงทุเรียนมันก็คงจะ
เฮ้ยเฮ้ยน้องน้องเก็บถุงไว้กินทุเรียนเลยนะ
วันนี้รู้สึกว่าผู้ชายจะกระชุ่มกระชวยเป็นพิเศษนะคะ นะพี่ ผู้ชายกระชุ่มกระชวยกันเป็นพิเศษ ดูหน้าหมนดูหน้า
อ้ำโอ้ยเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ขนมถ้วยอยู่แล้ว ที่นี่อร่อยที่สุดที่เคยกินมา
โอ้ยอร่อยที่สุดเท่าที่เคยกินมา
หอมหวานละมุนมากค่ะทุกคนค่ะ
เออพี่ยาได้นักชิมเลยนะพี่ยา
วันนี้จะ มาคู่กับคุณเอมมี่แม็กซิม
เออ
อีกสักครู่หนึ่งมีที่ก่อนบ่ายมา
เออ
อยู่ถึงกี่โมงเดี๋ยวไปครับอยู่ถึงบ่ายสามโมงครึ่ง
เอามา ต่อด้วยขนมเกี๊ยวก่อนเอ้ยไม่ใช่ขนมเกี๊ยวทอด
เดิน
เป็นตลาดที่สะอาดมาก
เดินแบบไม่ต้องมองทางเลยสะอาดมากจริงๆพี่ยาดูแล
มีที่ไหนที่ใส่หกนิ้วไปเดินตลาดจะบาง
ไม่มีพี่ก็ไปคนเดียว บอกแล้วว่าแล้วเดี๋ยวผมเที่ยวอยู่นะ เราถึงวันนี้แล้ว
ครั้งแรก
บ่อยมากสิ สิบ
พี่โออยู่ไหนพี่ไทยอยู่ไหนเร็วๆพี่โอแล้ว
อยู่นะครับอยู่กับพี่ยานะครับอ่าอยู่ด้วยกันนะครับอยู่ครับอยู่กับพี่ยาอยู่ครับ
มาไวๆ เขาจะกินห่อหมกแล้วนะ คนอื่นก็เอาไปหมดแล้ว หนึ่งสองสามไปลูก
ทุกคนขายไม่ธรรมดานะ ตะเบมา
ทำไมไม่ใช่
ขออนุญาตนิดนึงนะครับ ขออนุญาตนะครับ
เป็นชิ้นๆเลยจะได้เป็นชิ้นๆแบบนี้เลยนะคะ
ถ่ายไปคือน้ำตาไหลไปคืออยากทานมากที่สุดได้
ไป ผ่านไหม ผ่าน ผ่านมากผ่านมาก
ผ่านมาก
ผ่านมากผ่านมาก
ผ่าน ผ่านมาแล้วแวะมากินด้วยนะ
พี่ยาเป็นยังไง
พี่ยาแข็งแรงดีพี่ยาเข้มแข็ง พี่ยาทำภารกิจน้ำท่วมวันนี้คือ เป็นวันที่พี่ยาภูมิใจมากที่ได้ช่วยเหลือชาวสุโขทัยพี่ยาดีใจมากเลย ที่ได้ทำภารกิจนี้
ขอบคุณพี่ยามากๆนะครับ ในที่แบบทำเพื่อสังคมได้ขนาดนี้นะครับพี่ยาขอบคุณมากนะครับ
ใช่
และภารกิจนี้นะคะ
อันนี้กินโมนะครับ
ภารกิจช่วยเหลือน้ำท่วมเนี่ยเราทำกันมาตั้งแต่วันพุธแล้วนะ
อืม
พุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์วันนี้คือวันที่ห้าแล้วนะคะ
แล้วจะมีต่อไปจนถึงวันที่เท่าไหร่
ก็แค่วันนี้ค่ะ วันนี้สุดท้ายแล้ว
วันนี้วันสุดท้ายแล้วทุกคนใครอยาก
ใช่ค่ะไปอีกซอยหนึ่งอีกซอยหนึ่ง
ใครอยากช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับภาคเหนือของเราได้รับความเดือดร้อนจริงๆแล้วก็ที่จังหวัดสุโขทัยด้วยให้ทุกคนนะครับมาบริจาคนะครับที่ คุณโสนคุณเนาะเข้าไปที่
เลยครับอ่าเลือกเลยครับเชิญได้เลยครับ
ตลาดพี่อาร์ไหมครับ
เสร็จแล้ว
บริจาคได้เลยครับ
วันนี้วันสุดท้ายแล้วเราเราเรา
ซอยนี้ซอย
ตอนนี้พี่ยาเดินที่มากล่องบริจาคที่พี่ยาแล้วนะครับตอนนี้
ของก็คือ
อ่าเนี่ยนะครับ
ลูกค้าจะบริจาคครับ
แบบ นะครับที่ ทานน้ำใจต่างๆนะครับที่ช่วยเหลือ
ตอนนี้กล่องบริจาคมาแล้วครับบริจาคตอนนี้พี่ยากับมิสแกรนด์ไปอยู่ที่
ไป ร้านต่อไปนะร้านต่อไป
ด้านแล้วเรา
ในในร้านกาแฟไปแล้วครับร้านกาแฟแล้วครับ
เป็นยังไงกาแฟ
สดชื่นมากเลยค่ะ
บอกว่าลองอันดับสองของโลกเลยนะ
ค่ะ
อร่อย เพราะว่าปายอ่ะเป็นคนที่ไม่ดื่มกาแฟปกติเป็นคนที่ไม่ดื่มกาแฟแต่ว่าอันเนี้ยมันเหมือนมันผสมกันแล้วมันแบบ
กลมกล่อมนะ
มันกลมกล่อมมันเหมือนมันไม่มันเหมือนมันไม่ใช่กาแฟอ่ะ
แต่สีสีน่ากินเนาะสีน่ากินมากเลย
ค่ะที่ห้าสิบต้องมานะคะ
กินอะไรทั้งที่ถึงได้สวยขนาดนี้ต้องกินกาแฟ อ่าลุงไม่มาแต่อามาบัง
อ่ามา
อามาบัง
ว่าแล้วเมื่อกี้มองไม่เห็นเลย
เพราะว่าอาบัง
ถ่ายรูปไหมคะถ่ายรูปด้วยกันไหม
สิ่งที่ทำกันที่สุดหัวใจ เต็มที่ เพื่อ
เออทำไมอ่ะเออเขาเจอคนสวยเนี่ย เขาเห็นเราทุกวันเขาเบื่อเราแล้ว
ไม่เอาข้าวเหนียวหมูไม่เอา
ร้อน
เอาห้าก็ได้ห้าไม้
ขอถุงมือใหม่ๆ
ร้านข้าวผัดปูนะคะ ทำไมไม่มีแบตเหรอ
ไม่มันโดนสัญญาณโดนอะไรไม่รู้พี่แป๊บนึงหนึ่งสอง
มีใครใช้ ดี จี ไอ บ้างอะ หยิบไมค์ผิดไปหรือเปล่า
ได้เลย
ได้หยิบไมค์ผิดไปหรือเปล่าใครใช้ ดี จี ไอ มีใครได้หยิบไมค์ผิดไปหรือเปล่า
แม่ค่ะแม่แม่ขอถ่ายรูป
สลับกันว่า
ได้ค่ะได้
กินถ้าพี่หิวข้าวเลยเนี่ย พี่หิวเลยเนี่ย
อิ่มแล้วนะคะ
เหรอ
เสียงหวานจังคะ
พี่เป็นคนเสียงหล่อน้อง พี่หล่อมานานแล้วครับ หนุ่มสุพรรณสู้พี่ไม่ได้หรอกครับ ยิ่งเด็กนครปฐมแถวนั้นนะ